โครงการการเตรียมตัวและผลก่อนหลังการฉีดวัคซีนไวรัสโคโรนา หรือ COVID-19 ภายใต้มหาวิทยาลัยสู่ตำบล กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ร่วมกับเทศบาลตำบลดอนเกาะกา
ที่พวกเราทีมแอดเตอร์ตำบลดอนเกาะกาจะมาลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน COVID-19 แก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ
เอาไปกันเลย
วิธีการดำเนินกิจกรรมคือ การลงพื้นที่ให้ข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวและผลก่อนหลังการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และความเข้าใจในการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง
ก็จะมาอยากอยากจะให้ประชาชนทั่วไปนะคะ ตอนเนี้ยวัคซีนเอ่อโควิดเนี่ยมันใกล้เรามาทุกทีทุกที เราก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ให้ให้กับตัวเรานะคะเผื่อเวลาเป็นเนี่ยมันจะได้น้อยหน่อย แล้วเวลาที่เราไปฉีดเนี่ย คือเขาอยู่ๆเนี่ยเขาจะถลกแขนฉีดเราเลยเนี่ยไม่ใช่นะคะเขาก็ต้องมีวัดความดัน เอ่อซักประวัติแพ้อาหารทะเล
ถามว่าเราเนี่ยแพ้อาหารทะเลแพ้ยามีโรคประจำตัวอะไรไหมแล้วก็เวลาหลังฉีดครึ่งชั่วโมงเขาก็จะประเมินผลรอดูอาการนะคะแต่เขาก็จะบอกก่อนฉีดนะเขาจะบอกหมดว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันเป็นยังไงบางคนชาบางคนไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นก็อันนั้นก็บางคนจะแพ้กินอาหารส่วนใหญ่แล้วที่ไปฉีดมาอันนี้เข็มแรกคือจะผลข้างเคียงก็คือจะอิ่มมาก แต่ไม่มีผลอะไรหรอกค่ะ ไม่มีไม่มีคือคือ
น้อย ร้อยละหนึ่ง
คือไปฉีดไปฉีดวัคซีนอะดีนะคะ มันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันจากที่เราเนี่ยเป็นโรคประจำตัวด้วยอะไรเนี่ยจากเยอะๆก็จะเบาลง แต่ฉันก็ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ ไม่เคยเป็นอะไรดีแล้วค่ะก็คือฉีดวัคซีนต้องฉีดแล้วเราจะมีภูมิคุ้มกันเพราะเพราะช่วงเนี้ยโควิดเนี่ยมันมันใกล้เรามาทุกวัน
นี่แหละที่ที่ไว้ ในตัวตัวเอง
อืมเรายังไม่รู้ว่าคนเข้า
หมอ
ก็ต้องหมอให้หมอก็พิจารณาก่อนประเมินอาการก่อนไม่ใช่ว่าไปแล้วมันจะฉีดได้
เดี๋ยวหมอเขาต้องประเมินนะคะ เบาหวานไขมันความดันสารพัด
แน่นอนมันเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราจะต้องต้องก่อน
เสี่ยง อ่ะโอเค อันนี้อ่ะฝากใบปลิวไว้อ่านนะคะ แล้วก็แนะนำคนในบ้าน
ต่อไปจะเป็นภาพกิจกรรมในการดำเนินงานค่ะ ซึ่งหลังในการดำเนินกิจกรรมพบว่าประชาชนมีความรู้และความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการการเตรียมตัวและผลก่อนหลังการฉีดวัคซีนไวรัสโคโรนา เอกสารที่ใช้ในการลงพื้นที่ก็จะเป็นแผ่นพับในการให้ความรู้กับประชาชน ซึ่งภายในจะประกอบไปด้วย แปด ขั้นตอนเมื่อต้องเข้ารับการฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีน COVID-19 ต้องเตรียมตัวอย่างไร และ แนวทางการเฝ้าระวังอาการการแพ้วัคซีนค่ะ